ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่กันที่ Bureau Veritas ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยนะคะขออนุญาตให้แนะนำตัวเองให้กับทุกท่านได้รู้จักกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนริศรานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่จากบริษัท Bureau Veritas Certification ประเทศไทยนะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับการร่วมงานกับ CDIC สองพันยี่สิบสอง ได้ข่าวมาว่าทาง Bureau Veritas มาร่วมงานกับเราบ่อยมากๆ จริงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
มาถ้าให้นับเป็นจำนวนครั้งน่าจะประมาณกี่ครั้งแล้วคะ
โอ้ น่าจะเกือบ สิบ ครั้งแล้วค่ะใช่ค่ะ
โอ้ ว้าว งั้นแสดงว่าครั้งนี้ทาง Bureau Veritas น่าจะต้องมีเป็น
ค่ะ
solution ใหม่ๆ หรือมีเป็นไฮไลท์
ค่ะ
เด็ดๆ มาให้ทุกท่านได้รู้จักกัน วันนี้มีเป็น solution หรือไฮไลท์อะไรมาบ้างคะ
ได้ค่ะ เอ่อ ต้องแนะนำก่อนว่าของเราอะค่ะเป็น Certification Body นะคะ หรือเป็นผู้ให้การตรวจรับรองระบบ ไอ เอส โอ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในบูธของเรานะคะ มันจะมีตัวมาตรฐาน ไอ ที Security Management System นะคะ ซึ่งมันจะอัปเกรดจาก ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ด อ่า สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบสาม นะคะ อัปเกรดเป็น สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง นะคะ หากลูกค้าที่มาเดินงาน ไอ ที นี้นะคะ สนใจนะคะ เอ่อ อยากได้ความรู้หรืออยากสอบถามว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง สามารถสอบถามเราได้เลยนะคะ เราเป็นผู้ตรวจเราสามารถให้ข้อมูลในเรื่องของข้อกำหนดที่แตกต่างออกไปได้นะคะ สำหรับ New Version สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นส่งท้ายกันสักหน่อยให้เชิญชวนทุกๆท่านที่ตอนนี้อาจจะบอกว่าอยู่ทางบ้านนะคะ
ค่ะ
เชิญชวนให้มาร่วมงาน CDIC สองพันยี่สิบสอง แล้วก็รวมถึงมาร่วมงานที่บูธ Bureau Veritas ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เอ่อ ไอ ที นะคะ หรือระบบอินเทอร์เน็ตค่อนข้างสำคัญในการดำรงชีวิตของเราทุกคนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ เอ่อ เรื่องความปลอดภัยทางด้าน ไอ ที อะไรต่างๆนะคะ หรืออยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถสอบถาม อ่า Bureau Veritas ได้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมที่บูธเราได้นะคะ เรามีหลากหลายบริการทั้ง training ให้ความรู้ หรือแม้กระทั่งการตรวจรับรองระบบนะคะ เรียนเชิญที่บูธ Bureau Veritas ประเทศไทยได้เลยค่ะ
ค่ะ เรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมงานร่วมกิจกรรมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ